ระบบประสาท การศึกษาระบบประสาทของกบ จะต้องนำเนื้อเยื่อไขมันออกก่อน หลังจากที่เลาะเนื้อเยื่อ mesentery เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะศึกษาระบบเส้นประสาทได้ เส้นประสาทของกบจะมีทั้งหมดสิบคู่ ซ้ายและขวา คู่ที่หนึ่งไปยังบริเวณศีรษะนะคะของกบ คู่ที่สองและสามไปบริเวณแขนและขาแขนขาหน้านะคะบริเวณขาหน้า คู่ที่สี่เป็นเส้นบางๆ นักศึกษาต้องใช้ความสามารถในการสังเกตเยอะหน่อยนะคะ คู่ที่สี่เห็นกล้ามเนื้อกระตุกนะคะ เส้นที่ห้า หก เจ็ด แปด และเก้า บริเวณเส้นที่แปดและเก้าจะรวมกันเราเรียกว่า sciatic plexus หรือ sciatic nerve นะคะ จะเชื่อมกันเป็นร่างแหนะคะ เจ็ด แปด เก้า บริเวณนี้นะคะ รวมกันและไปยังขาหลังนะคะ ซึ่งเป็นคู่ที่สิบ การศึกษาเส้นประสาทคู่ที่สิบ บริเวณขา ให้นักศึกษานะคว่ำกบลง และใช้มีดกรีดหรือกรรไกรตัด โดยที่เลาะขาเลาะหนังบริเวณขาออก นักศึกษาจะสังเกตเห็นกล้ามเนื้อของกบ กล้ามเนื้อบริเวณโคนขา เป็นร่อง ให้ใช้มีดเลาะตามร่องของกล้ามเนื้อแต่ละมัด ค่อยๆเลาะนะคะ สิ่งที่นักศึกษาเห็นแหละก็คือเริ่มเห็นก็คือเส้นเลือดดำนะคะ เส้นเลือดดำและเส้นเลือดแดงนะคะ ซึ่งจะอยู่ค่อยๆเลาะนะคะ ค่อยๆเลาะ ติดกับเส้นเลือดดำนักศึกษาจะเห็นเส้นประสาทนะคะ สีขาวนี่คือเส้นเลือด เอ่อ เส้นประสาทคู่ที่สิบนะคะ จะสังเกตเห็นว่ากล้ามเนื้อบริเวณ ขาจะมีการกระตุก เพียงข้างเดียวนะคะ ส่วนข้างนี้ไม่มีการเคลื่อนไหว